และแล้วเราก็ตัดสินใจว่าขอไปต่ออีกนิดนึง อ้าวลุย ลุย ไป ลุยค่ะ สู้ค่ะ <laughs> ไป
โอ้เริ่มเห็นแล้วพี่
โอ้
อยู่ตรงนี้ก็ยังพอเห็นอยู่
โอ้ โอ้เราก็เริ่มเห็นหมอกแล้วนะคะ โอ้เริ่มเห็นหมอกแล้วค่ะ โอ้โห ทำให้คุณลุงของเรา กระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลย แต่สำหรับป้าก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ <laughs> ไป ไกด์ของเราก็บอกว่าอีกนิดเดียวนี่ค่ะหน้าตาไกด์ค่ะหน้าตาคนที่หลอกเราค่ะ <laughs> ไป
นี่จะเป็นบันไดเหล็กละ
ไป โอ้โห
บันไดปูนหมดแค่นี้
โอ้โห เริ่มเปลี่ยนสถานภาพ จากขั้นบันไดปูนเป็นขั้นบันไดเหล็กแล้วแล้วมันก็ชันขึ้นชันขึ้น
ขั้นบันไดมาถึงแค่นี้แหละพี่แล้วทีนี้ทำต่อไปนี้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปีน บันไดเหล็กแล้วนะคะ
เจ็ดปีแปดปีที่แล้วนะ
ไปด้วยกันนะคะ อย่าหนีไปไหนนะคะ ไปต่อไปต่อ
ตอนนี้
พ้นจากบันไดเหล็กมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นบันไดธรรมชาติค่ะ ไม่มีขั้นไม่มีตอนเลยค่ะ ก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่มีขั้นแล้ว อ่ะไป เราก็ยังคง เดินกันไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด
ตอนนี้ถ้าไปขึ้นภูกระดึงต้องใส่ไม่ไหวแล้วมั้ง
ไม่ไหว ลุงเป็นยังไงมั้งคะ ลุง สู้ก็มาสิคะ
นี่นี่มันแซงเราแล้วนี่
<laughs> สู้ก็มาค่ะ สู้ก็อย่าหยุด
อ่ะก็หยุดพักดิ
<laughs> ไป ไปไปไป โอ้ลมเย็นค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ โอ้พอลมพัดมารู้สึกสดชื่นเลยค่ะ มา เริ่มเซ เริ่มเซอ้าวคุณลุงบอกขอพักก่อน เราให้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ตอนนี้คุณลุงบอกว่า ขอพักสักครู่ จิบน้ำจิบน้ำ อ่าเดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วเราจะเดินกันต่อนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเดินขึ้นหรือเดินลงนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปค่ะ เดินเดินเดิน เราก็ยังคงเดินต่อนะคะ อุ้ยเห็นป้ายเห็นป้าย เห็นป้ายอะไรเอ่ย นี่ ยอดภูบ่อบิดสามร้อยเมตร ว้าวอีกสามร้อยเมตรเราจะถึงแล้ว แสดงว่าเราขึ้นมา สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะคะ ว้าวอีกไม่ถึงครึ่ง จะพยายามจะพยายาม อ่าคุณลุงไหวไหมคะ อ่าไหวขึ้นมาค่ะอีกแค่สามร้อยเมตรจะถึงยอดภูแล้ว มาขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา
สามร้อยเมตรก็ไกลเติบอยู่แล้วพี่
นี่คือคุณลุงนะคะ เมื่อวานพาไปเดินแก่งคุดคู้บอกว่าเดินไม่ไหวค่ะ แต่วันนี้บอกว่าจะมาขึ้นภูบ่อบิด ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วสี่ร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคะ
อ้าวแซงแล้วเว้ย
นี่ค่ะ แซงไปก่อนเลยค่ะ แซงเลยค่ะ ตามสบายสวัสดีค่ะ คุณลุงเป็นไงคะ
ไหว
ไหวนะคะโอเคถ้าคุณลุงบอกไหวเราก็ไปกันต่อค่ะ
หกพันกว่าขั้นขึ้นมาแล้วเลย
อืมนั่นมันไม่ใช่ตอนนี้อย่าคุย
เออ
นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ อ่านี่คือทางข้างหน้าที่เราจะไปต่อ ไปลุย
ถ้าขโมยเยอะเสร็จแล้ว
อ่า มาไปกันต่อ อืออย่า อ่ะไป โกงขึ้นมาเร็ว
ไปไทยข้างบนเนี่ย ทำมาเป็นทอดๆมาทำ
ไกด์ไกด์อย่าชวนอู้
กำลัง
ไกด์อย่าชวนอู้มาเร็ว สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าเมตรผ่านมาแล้วเหลืออีกแค่สามร้อยเราต้องไปให้ถึงค่ะ หนทางไกลหลายหมื่นลี้ก็ต้องเริ่มจากก้าวแรกนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มเราก็จะไปไม่ถึงนะคะ ทีละก้าวทีละก้าวสะสมค่ะเดี๋ยวก็ถึงค่ะ ดูป้าอ้อยสิคะ เหนื่อยมากนะคะ แต่ยังยิ้มได้ค่ะ <laughs> เหนื่อยยังไงก็ยังยิ้มได้ค่ะ โอ้ย เอ้ยอะต้องปีนนิดหน่อย ไป ไปกัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ ไกลก็ใกล้ ใกล้อยู่ตั้งแต่ตีนภูแล้ว พาเดินมาตั้งแต่รีสอร์ท บอกว่านิดเดียว นิดเดียวจะถึงที่จอดรถ ไม่ต้องเอารถไป ไอเราก็หลงเชื่อ เดินมาจากที่พักถึงที่จอดรถเราก็หมดแรงแล้วค่ะ แล้วยังจะต้องมาปีนภูอีก เนี่ยค่ะนัก หน้าตาไกด์ขี้หลอก <laughs> ใครที่จะมาอย่าท้อนะคะ ดูคุณลุงสิคะ คนเราทำอะไรมันอยู่ที่ใจอย่างเดียวนะคะ เนี่ย แค่ใจสู้ใจอยากทำก็ทำได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เมื่อวาน เมื่อวานพาไปแก่งคุดคู้ไม่ชอบ ไม่ชอบแบบนั้น ก็เลยบอกว่าไม่มีแรงเดินไม่ไหวนั่งรออย่างเดียว แต่วันนี้ขึ้นภูหกร้อยเจ็ดสิบเมตร แล้วก็เป็นทางสลับซับซ้อน บอกไหวค่ะจะมา โอเค ได้เลยจัดไปไหนสู้ไม่สู้
สู้
สู้ <laughs> อ้าว ถ้าลุงบอกสู้ ป้าก็จะพาไป ลุย ลุยกันเลย นี่หน้าตาไกด์ขี้หลอกเรา
อืม
<laughs> นิดเดียว นิดเดียว
เห็นเนี่ยนะเห็นคร่าวๆนะ
อ่าอ่านะไหน เห็นขาวๆ
นู่น
โอเค ไป ตอนนี้
เห็นก็ไป
ตอนนี้ไม่ใช่มาเฉพาะขานะคะ แขนมีแรงช่วยในการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ต้องโหนราวค่ะ นี่นี่โหนราวนี่ค่ะ นี่ค่ะ แขน แขนมีส่วนช่วยนะคะ ใครจะว่าขาเป็นอวัยวะสำหรับเคลื่อนไหวอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ แขนมีส่วนช่วยอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้ ต้องโหนด้วยค่ะ ต้องใช้แขนโหนและดึงตัวขึ้นไปนะคะ อ้าว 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 เราจะได้ไปคุยได้ คนที่หลอกให้เรามาขึ้น แล้วตัวเองนอนไม่ยอมขึ้น บางครั้งการถูกหลอกก็ดีเหมือนกันนะคะ ทำให้เราได้เห็นอะไรที่ บางครั้งเราก็ไม่คิดว่าจะได้เห็น แล้วก็ไม่คิดว่า เราจะทำได้ เช่นการขึ้นภูบ่อบิด บิด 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 เห็นหนทางไหมคะ สำหรับผู้หญิงบอบบางอย่างป้าอ้อย ไม่เคยต้องทำอะไรที่เหนื่อยขนาดนี้เลย <laughs> วันนี้เพราะเราโดนหลอก เราก็กลัวจะเสียศักดิ์ศรี เราก็เลยต้องทำให้ได้
ยินดีให้หลอกเลย
<laughs> เราก็เลยต้องทำให้ได้ ตอนนี้ คุณลุงหายไปไหน เราหันไปดูคุณลุงหน่อย คุณลุงหนีลงไปหรือยัง อ๋อ อยู่นี่ค่ะ กำลังค่อยๆ ค่อยๆไต่ขึ้นมาค่ะ นี่คือคุณลุงอยากมาเองนะคะ ไม่ใช่บังคับนะคะ คืองานนี้ถ้าคุณลุงไม่อยากมานี่ ป้าอ้อยรีบเลยค่ะ <laughs> กำลังมาแล้วค่ะ ใครอยากจะมาเที่ยวที่นี่อย่ายอมแพ้คุณลุงนะคะ ป้าอ้อยมือสั่นแล้วค่ะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย นี่คือหนทางข้างหน้านะคะ นี่คือหนทางข้างหน้า ที่เราจะก้าวไป และ นี่คือหนทางข้างหลัง นี่ค่ะ นี่คือหนทางข้างหลังที่เราเดิน ผ่านมาแล้ว นี่คือหนทางข้างหลังที่เราเดินผ่านมาแล้ว เราจะเดินหน้าหรือถอยหลังดี คุณลุงคะ อีกสองร้อยเมตรค่ะ จะถึงยอดภูบ่อบิด เดินหน้าเหรอคะ อ่า ลุย คุณลุงบอกเดินหน้าเราก็ลุย ไปค่ะ ตามป้าอ้อยไปกันนะคะ อย่าเพิ่ง ทิ้งกันนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะไปถ่ายวิวที่สวยงามให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อีกสองร้อยเมตรนะคะ ยอดภูบ่อบิดสองร้อยเมตรค่ะ ว้าว นี่ค่ะ คือทางข้างหน้า สวอย่างป้าอ้อยและลุงจำเป็นจะต้องใช้ทั้งขาและแขนในการขับเคลื่อน ร่างกายขึ้นไปสู่ยอดภูบ่อบิดค่ะ นี่ โอ้ย นี่มีก้อนหินก้อนใหญ่ ยื่นออกมา ใครไม่ไหวก็นั่งพักนะคะ แต่ป้าอ้อยไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ขอเดินต่อนะคะ ไม่รอแล้วนะคะ อ๋อ ไฮโย เราก็มาถึง
อ้าว
สถานที่
และแล้วในที่สุดป้ากับลุงก็ขึ้นมาถึง ถ้ำพระภูบ่อบิดนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูนะคะว่าบริเวณถ้ำพระมีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะคือบริเวณถ้ำพระ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวนะคะเป็นหลักฐานว่าเราขึ้นมาถึงนะคะ
นี่ค่ะ
คนที่หลอกเราขึ้นมากลับไม่กล้าขึ้นนะคะ เราขึ้นมาถึงแล้ว เอาไปเป็นหลักฐาน
เข้าไปในเฟรมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะไม่ต้องมันยังไม่ต้อง stop ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์เป็นยังไงมั่งคะโดนหลอกมาเหรอคะ
เออใช่ค่ะ โดนหลอกมาค่ะ เขาบอกว่าที่นี่สวยมาก แล้วเราก็นอนที่พักที่รีสอร์ทใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอตื่นมามีคนมารับเรา แล้วก็บอกว่าคนที่บอกว่าสวยมากเขาไม่มาค่ะ
แล้วเป็นไงมั่งคะขึ้นมา
ก็ตอนขึ้นก็เหนื่อยนะคะ แต่เราก็กลัวเราอยากจะลบคำสบประมาทค่ะ เราก็เลยพยายามขึ้นมาให้ถึงค่ะ เพื่อจะถ่ายรูปเอาไปอวดเขาค่ะ
พอขึ้นมาผิดหวังไหมคะ
แต่พอขึ้นมาโอ้ไม่ผิดหวังค่ะ ดีใจที่ถูกหลอกค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ เราจะพามาดูบริเวณนะคะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำคลิปด้วยนะคะ ช่องยาย่าศิลาค่ะ เข้าไปดูแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้
คุณนี่มาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้มาจากปทุมธานีค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ แล้วไปเที่ยวที่ไหนมามั่งคะ
พอดีไปเที่ยวที่อ่าไร่ของตัวเองอะค่ะอยู่ที่ภูเรือค่ะเขาบอกว่าที่นี่สวยอะค่ะก็เลยมาค่ะ
อ๋อ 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 แล้วเป็นยังไงคะ สวยสมชื่อไหมคะ
สวยค่ะแต่กว่าจะขึ้นมาได้
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะ
โอ้พูดเกือบไม่ออกเลย
แวะ คนอื่นเขาอาจจะใช้เวลาสักประมาณสิบนาทียี่สิบนาที อันนี้เป็นชั่วโมงอะ
อ่า อ๋อ ค่ะ นี่ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเหมือนกัน
ค่อยๆมาเก่งเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าใครอยากจะชมทะเลหมอกสวยๆยามเช้าค่ะ
ค่ะ เออ
ถ้ำ
ค่ะ
พระภูบ่อบิดค่ะ
เออค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็สักวันสองวันลองเข้าไปดูช่องยาย่าศิลานะคะ ใน YouTube ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็นี่เราก็พามาดูทะเลหมอกนะคะ หลังจากที่เกือบขึ้นไม่ถึงนะคะ แต่พอขึ้นมาถึงแล้ว โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ สมน้ำหน้าคนที่หลอกเราเราไม่ขึ้นค่ะ <laughs> แนะนำให้เรามา แล้วไม่ยอมขึ้น สวยจริงๆนะคะ หมอกเยอะมากค่ะ หลังจากที่ขึ้นมาถึงถ้ำพระแล้ว แล้วทางปิดนะคะ ไม่ให้ขึ้นไปถึงยอดเขานะคะ เรานั่งพักหายเหนื่อยกันแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มลงแล้วค่ะ นี่คือทางลงนะคะ ทางลงก็เป็นทางเดียวกับที่เราขึ้นมาค่ะ แต่เมื่อกี้ตอนขึ้น มันมืดค่ะ ถ่ายไม่ค่อยเห็น คุณลุงเกาะดีๆนะคะ คุณลุงไม่ต้องลงทางลัดนะคะ ไม่ต้องสไลด์ลงไปนะคะ ค่อยๆค่ะ อ่ะ ไป ตอนนี้ สองผู้เฒ่าก็กำลัง กำลังค่อยๆลงนะคะ กงเกาะด้วยสิ เดี๋ยวถ้าไหลลงไป อุ้ย นี่เห็นไหม เกาะด้วย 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 เอ้ย
พอแล้วพอแล้วอันตราย ถ่ายไปดูไปอันตรายไม่เอาค่อยๆลง ไม่ต้องถ่าย
อ่ะ คุณลุงค่อยๆลงมานะคะ ค่อยๆ เอามือโหนไว้ด้วย อ่า เอามา ค่อยๆลงมา นี่ นี่ทางลง ยังไม่ถึงนะ ยังค่อยๆลงไปอยู่ ยังค่อยๆลงไป เออ เดี๋ยว ดูสิ คุณลุงเราเป็นยังไงมั่ง อ่ะ คุณลุง ค่อยๆค่ะ ค่อยๆนะคะ เกาะดีๆค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ลงมาค่อยๆลงมา อะไรกับอะไรก็อยู่ที่ใจใช่ไหมคะ เวลาเดิน เวลาเดินแก่งคุดคู้เรียบๆบอกเดินไม่ไหว เวลามาขึ้นที่นี่เป็นยังไง ตอนนี้
สดชื่น
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงจุดที่อีกสามร้อยเมตรขึ้นภูบ่อบิดนะคะ ก็แสดงว่าเราลงมาประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ เพราะเมื่อกี้เราขึ้นไม่ถึงยอดภู เพราะเขาปิด เขาปิดตรงที่อีกสองร้อยเมตรถึงยอดภูค่ะ แสดงว่าเราก็ลงมาได้ประมาณร้อยกว่าเมตรเอง ไปค่ะ หนทางยังอีกยาวไกล ไปค่ะ ค่อยๆ ไป หนทางยาวไกลหลายหมื่นลี้ ต้องเริ่มจากก้าวแรก จำเอาไว้นะคะ ถ้าเราไม่เริ่มจากก้าวแรก เราก็จะไม่ถึงจุดหมายปลายทางค่ะ เพราะฉะนั้น ก้าวเดินไปอย่างช้าๆ แต่ให้มั่นคง ยังไงก็จะต้องถึงจุดหมายกันนะคะ ไป ไปโลด ไปโลด เดินมั่งหยุดมั่ง เดี๋ยวก็ถึงค่ะ ดีกว่าไม่เดินเลยนะคะ เราก็มาถึงทางลงที่เป็นขั้นบันไดเหล็กแล้วค่ะ ที่เมื่อกี้เราขาขึ้นเราก็ผ่านตรงนี้ แต่ว่ามันมืดคุณลุงสู้ๆ ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา ยังคงลงกันอย่างต่อเนื่อง ลงไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด หายเหนื่อยเดินต่อ ลุงกางเกงจะหลุดแล้วค่ะ ขยับกางเกงดีๆนะคะ เดี๋ยวเดินแล้วกางเกงหลุด ไป ยังไม่ถึงค่ะ ยังต้องเดินอีกค่ะ อ้าวคุณลุงลงมา ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆค่อยๆลง ค่อยๆลง ยังอีกยาวไกลนะคะ แต่เราก็ สู้ไม่ถอยค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้ เราก็มาออกกำลังกายกันนะคะ จากที่เราไม่ค่อยจะได้ออกกำลังกาย วันนี้เราก็ออกกำลังกายสงสัยว่าจะคุ้มไปเลยหนึ่งปีค่ะ กับที่เราไม่ได้ออกมาค่ะ เหนื่อยค่ะ แต่ตอนลงยังไม่เท่ากับตอนขึ้นนะคะ ตอนขึ้นจะเหนื่อยกว่าค่ะ นี่ตอนลงก็จะ ปวดขาหน่อยค่ะ ตอนขึ้นต้องอาศัยแขนนะคะ ตอนลงต้อง ข้อขาแล้วค่ะ คงค่อยๆ ค่อยๆไต่ลงมา ไต่ไปทีก็ขยับกางเกงทีค่ะ ตอนนี้ต้องขยับรูเข็มขัด เพราะว่าเข็มขัด กางเกงหลวมค่ะ เข็มขัดจะหลุด คุณลุงเดินไปก็ขยับเข็มขัดไปค่ะ ให้มันแน่นขึ้นแน่นขึ้น สงสัยลงไปนี่น้ำหนักจะหายไปสองกิโล ใครอยากผอมก็มานะคะ วิธีการลดน้ำหนักโดยที่ ไม่ต้องอดอาหารค่ะ มาเดินขึ้นภูบ่อบิดกันค่ะ โอ้ คุณลุงแข็งแข็งแรงเห็นไหมคะ เหมือนใกล้ว่าจะถึงตีนภูแล้วนะคะ มีกำลังใจหน่อยแล้วค่ะ อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว สู้ๆ บอกกับตัวเองว่า สู้ๆ โอ้ย อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะคะ ที่เห็นข้างหน้านั้นคือซุ้ม ซุ้มทางขึ้นแล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ แต่คุณลุงบอกว่าขออนุญาตนั่งพักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นศาลาศาลเจ้าปู่ภูบ่อบิดนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตปู่ถ่ายคลิปนะคะ ค่ะ ไปขออนุญาตนั่งพักด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงต่อนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็กำลังค่อยๆ ค่อยๆไต่ลงไปนะคะ จับ จับราวด้วยดิกง เดี๋ยวขาอ่อน และแล้ว เราก็ ลงมาสู่ตีนภูของ ภูบ่อบิดโดยสวัสดิภาพนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่คือยอดเขาภูบ่อบิดนะคะ ที่เมื่อกี้ป้าอ้อยกับ ลุงขึ้นไปนะคะ แต่เรายังขึ้นไม่ถึงยอดนะคะ อีกแค่สองร้อยเมตรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางเขาปิดค่ะ ขึ้นไปถึงแค่ถ้ำพระค่ะ